สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับนี่ครับ Honda CRV Gen 2 นะครับสำหรับคันนี้มาด้วยอาการนะครับ ไม่มีกุญแจรีโมทนะฮะมีแต่กุญแจไขสตาร์ทมานะครับ มาทำกุญแจรีโมทเราทำการลงรีโมทเรียบร้อยพร้อมกับลงทะเบียนชิปนะครับ เรียบร้อยพร้อมกับทำการแก้กลอนประตูใหม่นะครับ ทดสอบระบบนะฮะหลังจากที่เรา ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ฝังชิปด้วยกดล็อกฮะ รถล็อกแล้วนะครับ กดคลายล็อกครับ โอเคครับ ต่อไปทดสอบสตาร์ทนะครับว่าชิปทำงานถูกต้องไหม โอเคนะครับ รถติดครับ ชิปดับไปแล้วนะครับ อีโมดับไปแล้วนะฮะ อีกทีนะฮะ เราจะเห็นสังเกตนะฮะมีอีโมอยู่นะฮะตัวนี้ ต่อไปครับทดสอบ การเปิดฝาท้ายด้วยรีโมทนะครับ ให้เรากดลูกกุญแจนี้นะฮะ เปิดฝาท้ายนะครับ ตรงลูกกุญแจนะฮะในล่างสุดคือเปิดฝาท้ายกดค้างไว้ครับ นับ1ถึง5นะฮะ ฝาท้ายเปิดแล้วนะครับ เรียบร้อยฮะ ก็สำหรับพี่น้องท่านใดใช้ Honda CRV นะฮะ Gen 2 อยู่สนใจที่ทำกุญแจรีโมทแบบนี้กุญแจพับรุ่นใหม่สไตล์นี้นะฝังชิปได้ด้วยนะฮะ ก็สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ โทรได้ที่เบอร์ 0819537181 ครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ